สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือชาวพุทธนะจำนวนไม่น้อยเนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่มากนะ หลายคนเนี่ย จะเชื่อว่าการได้อภิญญานะคำว่าอภิญญาคืออะไรนะอภิญญาก็คือความสามารถพิเศษของจิต ที่เกิดจากอำนาจสมาธินะอภิญญาเนี่ย นะผมกำลังมุ่งพูดถึงเรื่องของโลกียะอภิญญานะก็คือความสามารถพิเศษของจิต คือธรรมดาเนี่ยจิตจะออกมารับรู้นะครับเรื่องราวในโลกนะ ผ่านทาง6ประตูหรือ6ทวาร ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจใช่ไหม ซึ่งมนุษย์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะมีการรับรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยคล้ายๆกันก็คือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรู้รสกายรับรู้สัมผัส แล้วก็ใจก็รับรู้อารมณ์นะความรู้สึกความนึกคิด จินตนาการอะไรต่างๆนะครับแต่คราวนี้บุคคลที่มีอภิญญานะที่เรียกว่าโลกียะอภิญญาเนี่ย นะก็คืออภิญญาที่ยังเป็นทางโลกโลกอยู่ นะ ซึ่งปุถุชนก็มีได้นะ พระอริยะบุคคลไม่มีก็ไม่แปลกนะเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าโลกียะอภิญญาคือความสามารถพิเศษทางจิต คือจิตเนี่ยนะมันจะรู้นะครับผ่านเขาเรียกว่า มิติที่6นะบางทีเรียกว่า six sense ในมิติที่6นะ คือจิตอ่ะมันมีความสามารถพิเศษที่ไม่ได้รู้นะเหมือนกับคนธรรมดารู้ที่ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจคือความรู้สึกความนึกคิด แต่มันมีความพิเศษคือไปเห็นในสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นได้ยินในสิ่งที่คนธรรมดาไม่ได้ยิน สามารถมีความสามารถพิเศษไปอ่านจิตคนอื่นได้อย่างเงี้ยนะหรือว่าไปรู้นะเรื่องของชาตินะที่ผ่านพ้นมาแล้วนะการระลึกชาตินะหรือว่าไปรู้เรื่องราวในอนาคตนะที่ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนี้แหละเขาเรียกว่าโลกิยะอภิญญานะซึ่งผมก็พูดให้ฟังนะ รวมถึงพวกการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนะเช่นก็บอกว่า บางทีสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ นะหรือบางทีก็เหมือนกับ ทำให้มีร่างนะแยกออกเป็นนะหลายสิบร่างได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอิทธิวิธีเพราะฉะนั้นโลกียะภิญญาเนี่ยนะถ้าเราว่ากันตามตำราในพระไตรปิฎกก็มีนะเขาเรียกว่าโลกียะภิญญา ก็มีอิทธิวิธีนะครับมีหูทิพย์ คือเราได้ยินเสียง ที่คนธรรมดาไม่ได้ยินเสียงพวกที่เป็นเสียงอันเป็น เสียงที่เป็นพวกเหล่าไฟทิพย์นะพวก ผีเทวดาอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหูทิพย์ มีตาทิพย์นะก็คือไม่ใช่ตานะที่เราเห็นรูปธรรมดาไปเห็นรูปที่เป็นกายทิพย์ นะที่เป็นอะไรที่ตาธรรมดามองไม่เห็นนะก็เรียกว่าตาทิพย์ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดรู้ใจผู้อื่นคืออ่าน
จิตใจคนอื่นได้รู้
คิดอะไรเงี้ยนะแล้วก็ระลึกชาติได้นะก็คือนึกถึงระลึกชาติได้ นะว่าตัวเองอดีตชาติเกิดมาเป็นอะไรนะนู่นนี่นั่นน่ะนะแล้วก็สามารถรู้อนาคตได้นะครับเรียกว่าอนาคตตังสยาน เพราะฉะนั้นที่ผมพูดไปเนี่ยเขาเรียกว่าโลกียะอภิญญา นะซึ่งปุถุชนก็สามารถมีได้ปุถุชนที่เจริญสมาธิ นะทำสมาธิมีอารมณ์เดียวเป็นฌาน นะแล้วจิตมี ความ เขาเรียกอะไรมีกำลังมีกำลังสมาธิเนี่ย เมื่อออกจากสมาธิ
นะครับมันก็
สามารถมี sixth sense สัมผัสพิเศษแบบนี้ได้ซึ่งเหนือกว่า ปุถุชนอื่นๆนะคน
จิตไม่ออกมารู้ว่าลมผ่านทางทวารทั้ง6คือประตูทั้ง6คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ
นะตารู้รูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรู้รสนะกายรู้สัมผัสแล้วก็จิตก็ไปรู้นึกคิดอารมณ์นะสุขทุกข์อะไรนะ แต่ว่าเจ้าโลกียปัญญาเนี่ยคือไปรู้เหนือกว่า นะคนธรรมดาทั่วไปที่เรียกว่าปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป นะรู้ได้นะ ก็คือแสดงฤทธิ์ได้มีอิทธิวิธี มีหูทิพตาทิพนะมีกำหนดรู้ใจผู้อื่นได้นะที่บางคนก็เคยได้ยินเขาเรียกว่าเจตูปริยญาณเนี่ยนะ แล้วก็ระลึกชาติได้รู้อนาคต
ได้เนี่ยอย่างอนาคตตังสยานอย่างนี้ วันอภิญญาเนี่ย
ไม่ใช่
โลกุตรธรรมนะ ต้องแยกกันนะชาวพุทธเนี่ยต้องฟังดีๆแล้วทำความเข้าใจดีๆ แต่ว่าชาวพุทธอ่ะพวกที่ชอบอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะพวกสายมูนะรู้สึกว่าเรื่องอภิญญาเนี่ยเป็นเรื่องที่แตกตื่นมากนะน่าตื่นเต้นมากๆเลย เวลามีใครสามารถเห็นกายทิพย์เห็นผีสื่อผีติดต่อเทพเทวดาได้
นะหรือว่าระลึกชาติได้หรือว่ารู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ ชาวพุทธจะตื่นเต้นกับพวกนี้มากเลย ซึ่งพระเจ้าบอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นนะ มันไม่ใช่แก่นพุทธศาสนาด้วยซ้ำไปนะโลกียปัญญาเนี่ย ถ้าปุถุชนมีนะสุ่มเสี่ยงด้วยซ้ำไปนะว่าเจ้าโลกียปัญญาเนี่ยจะกลับกลายเป็นโทษอ่ะ เพราะว่าเมื่อปุถุชนยังมีศีลห้าที่ไม่บริสุทธิ์ใช่ไหม
ยังมีศีลห้า
ที่ขาดทะลุบ้าง
ด่างพร้อยบ้าง บางคนมีโลกิยะปัญญาเงี้ยแสดงอิทธิฤทธิ์ นะมีแสดงปาฏิหาริย์ได้เนี่ยก็ไปหลอกล่อคนอื่นเขาเหมือนล่อลวงเขาอะนะโดยใช้ฤทธิ์เนี่ยไปหลอกลวงล่อลวงคนอื่นเขาเพื่อต้องการได้ทรัพย์สินเงินทองมานะเพื่อจะไปอ่านใจเขานะเพื่อจะ หวังผลประโยชน์อะจากความโลภกดหลงอย่างเงี้ย นะ
บางทีไปรู้เรื่องราวอะไรต่างๆนะที่เป็น เรื่องความลับนะเป็นเรื่องของอะไรส่วนบุคคลอย่างเงี้ยนะก็ใช้สิ่งเหล่านี้ไปล่อลวงเขาอะ ด้วยศีลที่ตัวเองยังไม่บริสุทธิ์ตัวเองยังไม่ได้บรรลุธรรม นะยังเป็นปุถุชนอยู่ เพราะฉะนั้นโลกิยะปัญญาเนี่ยมันจึงเป็นโทษได้และทำให้คนที่ใช้โลกิยะปัญญาเนี่ยไปในทางผิดศีลธรรมเนี่ยมันไปนรกได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดนะเพราะว่าอภิญญาเนี่ยไม่ใช่การบรรลุธรรมนะไม่ใช่การได้ดวงตาเห็นธรรม นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้อภิญญาเนี่ยจะเป็นปุถุชนเลยนะ เป็นผู้ที่มีศีลห้าขาดทะลุด่างพร้อยด้วยซ้ำไปบางคนเนี่ยได้อภิญญาเนี่ยแต่ว่าไปในทางไสยศาสตร์ ไปในทางเขาเรียกอะไรอ่ะไสยมืดอ่ะนะไปในทาง อะไรที่เป็นอวิชชาด้วยซ้ำไป นะพวกที่แสดงฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยนะไปในทางแบบมารไปทางอวิชชาด้วยซ้ำไป แล้วสามารถก่อบาปกรรมในลักษณะที่มัน พิสดารละเอียดนะที่มันแปลกประหลาดอะ มากกว่าปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีโลกิยาปัญญาด้วยซ้ำไปเห็นไหมพวกที่เล่นไสยศาสตร์อะ เวลาเจอวิบากกรรมเล่นงานก็จะเจอโรคแปลกประหลาดหรือว่าวิกลจริตนะหรือว่ามีลักษณะเป็นโรคอะไรที่มันรักษาไม่หายโรคประหลาดประหลาด โรคที่มันลึกลับซับซ้อนนะหรือว่ามีอาการที่มัน แปลกอะเนื่องมาจากการทำบาปกรรมของบุคคลเหล่านี้ซึ่งมีโลกิยะปัญญาเนี่ย มันทำบาปกรรมที่มันละเอียดลึกซึ้งที่มันมาจากอำนาจของมิจฉาสมาธิไง นะทำให้บางคนเนี่ยป่วยเป็นโรคประหลาดนะบางคนก็ เหมือนกับ วิกลจริตอ่ะนะมีอาการทางจิตนะเหมือนกับบ้าๆบอๆอะไรประมาณนี้นะอันนี้มันก็มาจากเรื่องของ พวกที่มีโลกิยะปัญญา นะแต่ว่ายังเป็นปุถุชนซึ่งมีศีลห้าที่ไม่บริสุทธิ์ นะยังด่างพร้อยอยู่ก็ใช้เจ้าโลกิยะปัญญานี่แหละ ไปทำกรรม ซึ่งจะเกิดวิบากที่มันสลับซับซ้อนเป็นวิบากที่ บางทีคนข้างนอกอ่ะนะไม่สามารถเข้าใจอาการนะทางจิตของบุคคลประเภทนี้ได้บางคนก็มีอาการหลอน มีอาการวิกลจริตไปก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องพึงระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าโลกิยะปัญญาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ของดิบดีนะ แต่ว่าคนชาวพุทธจำนวนไม่น้อยเนี่ยรู้สึกสนใจในเรื่องของโลกิยะปัญญาเนี่ยอย่างมากเลย แต่ดันไม่สนใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน4นะไม่สนใจเรื่องของการเจริญอริยมรรคมีองค์8นะไม่สนใจที่จะ พัฒนาจิตนะบนพื้นฐานของสมถะและวิปัสสนาอย่างแท้จริง แต่ดันไปหลงกับของพวกนี้นะซึ่งเรียกว่าโลกิยะปัญญานะอิทธิวิธีนะพวกแสดงฤทธิปาฏิหาริย์หูทิพย์ตาทิพย์นะการรู้ใจผู้อื่นการระลึกชาติได้การรู้อนาคตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะจึงมาคุยกันในคลิปนี้นะครับว่ามีอภิญญาก็ตกนรกได้นะ อภิญญา การมีตาทิพย์หูทิพย์ไม่ใช่ได้ดวงตาเห็นธรรมนะคนละเรื่องกัน ซึ่งผมก็จะมาคุยกันนะในคลิปต่อไปนะว่า ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยกับอภิญญามันแตกต่างกันอย่างไรจะได้แยกกันชัดๆผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยจะปิดกำเนิดอบายนรก นะเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้ แต่ผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมไม่จำเป็นต้องมีอภิญญา และผู้ที่ มีอภิญญานะก็ไม่จำเป็นต้องได้ดวงตาเห็นธรรม แต่ถ้าพูดในทาง อีกด้านหนึ่งว่าผู้ที่มีอภิญญาแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมได้ไหมก็มีอยู่ อย่างพระอรหันต์นะที่ทรงอภิญญาก็มี นะแล้วก็ การบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม นะครับมีอภิญญาก็ได้ไม่มีอภิญญาก็ได้ นะไม่ใช่สาระสำคัญ แต่การได้ดวงตาเห็นธรรมการบรรลุธรรมเนี่ยสำคัญกว่า การได้อภิญญานี่คือแก่นในพุทธศาสนา ซึ่งพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้เช่นนั้นถูกไหมซึ่งผมจะชวนคุยนะครับในคลิปต่อๆไปนะว่าการได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยไม่ใช่อภิญญาอย่างไร แล้วการได้ดวงตาเห็นธรรมดีกว่าการได้อภิญญาอย่างไรซึ่งสิ่งนี้พระเจ้าได้แสดงไว้อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎกนะเพราะฉะนั้นชาวพุทธเนี่ย ต้องพึงระมัดระวังเพราะว่ายุคสมัยนี้ผมเห็นนะช่องผีอะไรเต็มไปหมดเลย ช่องสื่อผีช่องส่องผีช่องติดต่อผี นะติดต่อเทพเทวดาสายมูไหว้เทพเทวดาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าไอ้ที่จะลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ย นะเพื่อเจริญสติปัฏฐาน4ทางสายเอกนะทางไปสู่แก่นพุทธศาสนานะโลกุตตรธรรมมรรคผลนิพพานเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคนเนี่ยสนใจน้อยกว่า ไปสนใจเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สนใจเรื่องเทพเทวดาสนใจเรื่องของ โลกิยะปัญญามากกว่า นะซึ่งไม่ใช่แก่นพุทธศาสนานะจริงๆแล้วโลกิยะปัญญาศาสนาอื่นก็มีนะไม่ใช่เฉพาะในพุทธศาสนาศาสนาอื่นก็มี นะไม่ใช่เรื่องที่เป็นโลกุตระไม่ใช่เรื่องของความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นหลายคนก็สงสัยก็นึกว่าคนมีอภิญญาเนี่ยจะต้องเป็นคนมีศีลห้าคนมีอภิญญานี่เห็นเรื่องของเปรตผีสัตว์นรกสวรรค์นี่เทพเทวดานี่เพราะฉะนั้นคนมีอภิญญาเนี่ยก็
จะต้องเป็นคนดีสิจะต้อง ไม่ลงนรกสิซึ่งไม่จริงนะไปดูในครั้งพุทธกาลนะ อย่างพระเทวทัตเนี่ยมีอภิญญานะแสดงอิทธิวิธีได้ นะแล้วไปล่อหลอกพระเจ้าอชาตศัตรูนะให้เจ้าชายอชาตศัตรูเนี่ยมีความศรัทธาแล้วก็ให้ไปปฏิวัตินะพระบิดาส่วนตนเองเนี่ยจะไปปฏิวัติพระพุทธเจ้า แล้วสุดท้ายเนี่ยพระเทวทัตผู้มีอภิญญาเนี่ยก็ตกนรกใช่ไหมแล้วตกนรกลึกด้วยก็เพราะว่าทำบาปกรรมที่มันมากกันเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ